ทั้งหมดทำความเคารพ
อานักเรียนฟังนะคะ วันนี้ก็ ครูพันธุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่น วันนี้คุณครูมีกล้วย เอามือวางไว้ที่หน้าต่างก่อน มีกล้วยมาจากสวนที่บ้านครูนะที่ชัยภูมิ สวนเศรษฐกิจพอเพียง นะกล้วยคุณป้าดอกล่ามพี่สาวภูมิพันธ์แล้วก็คุณครูวิโรจน์หลานเขยเอามาให้ นักเรียนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนหนึ่งสองสาม อ่าเป็นบุญกุศลนะคะ เพราะว่ามีพี่สาวภูมิพันธุ์ตุลากันซึ่งดำรงชีวิตแบบพอเพียงปลูกกล้วยทำไร่นาสวนผสม วันนี้ก็มีกล้วยมาฝาก นักเรียนป หนึ่ง นักเรียนเอามือลงก้มมือลงหนู นั่งดีๆลูกอย่าโปกมือนั่งดีๆนั่งดีๆครับผม โปกมือหนึ่งครั้งโปกไม่ดังเอาหน่อยดีโปกดังดี โปกไม่ดีโปกดังหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าต่อไปเดี๋ยวจะให้นักเรียนกินกล้วย ขอบคุณค่ะดังๆก่อนหนึ่งสองสาม อ่าขอบคุณป้าดอกรามลุงสุภาพสุมาชัยครอบครัวครูพันธ์นะคะ ที่นำกล้วยมาฝากนักเรียน ขอบคุณค่ะ อ่าลูกอ่ะ ขอบคุณค่ะ กินเลยนักเรียนกินเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเราสามารถกินกล้วยได้ ขอบคุณค่ะ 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 กินเลยลูกกินเลยค่ะ อ่าลูกอ่ะ นักเรียนกินได้เลยค่ะ กินกล้วยเลย กินกล้วยเรียนเก่งนะลูกกล้วยมีวิตามิน ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยกินเลยลูกกินเลย กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ อ้าวดูบางคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนคะนักเรียนดู เวลาปอกกล้วยนักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูนี่ นักเรียนก็นำตรงนี้ออกก่อนเนี่ยปอกแบบนี้นะ
คุณครับ
นักเรียนอย่าไปมือไปจับตัวกล้วย อย่าเอามือไปจับมันสกปรกเนี่ยปอกแบบนี้ปอกแบบนี้เนี่ย
คุณครับผมตอบเป็น
ใช่ปอกแบบนี้เราต้องจับแบบนี้นะ ถ้าจับแบบนี้คือจับไม่ถูกต้องนะคะมันจะสกปรกลูกใช่อย่าอย่านำออกจากเปลือกถืออย่างนี้เลย แล้วเราก็กินเลย
คุณครูครับ
บอกแบบนี้ อร่อยไหมลูก
อร่อย
เนี่ยกินแบบนี้เนี่ย
คุณครูขอกินบ้างได้ไหมครับ คุณครูครับเขาตั้งจาก
อืม วิธีการทำแบบนี้ลูกเนี่ยเราเราจะได้มีที่ถือด้วยเนี่ย มีที่ถือด้วย เรามือเราก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับกล้วยก็จะไม่สกปรกอย่าปอกออกเยอะ เราค่อยๆปอกไปเรื่อยๆตัดกินไปเรื่อยๆ อืม อร่อยไหมคะ ใครอร่อยยกมือ เอาขอบคุณดังๆหนึ่งสองสาม โอเคกินให้หมดเลยลูกกินให้หมดเลย กล้วยมีวิตามิน ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีโพแทสเซียม ทำให้กระดูกเราแข็งแรงด้วย ถ้าวันใดตอนเช้านักเรียนลืมทานข้าวไม่ได้ทานข้าวมา เราทานกล้วยหนึ่งผลเนี่ย ทำให้เราอยู่ได้เลยเพราะว่าอิ่มอร่อยมีคุณค่า ทางอาหารสูงเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
โอเคอร่อยด้วย
อ่านแล้ว
แต่ถ้าใครไม่ทานกล้วยฟังดีๆนะ ใครไม่ทานกล้วยจะทำให้กระดูกไม่แข็งแรง ไปโรงพยาบาลคุณหมอก็จะบอกว่าให้ไปทานกล้วยเลยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราวันละหนึ่งผลเนี่ยทานไปเลยกล้วย
อร่อย
เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ใครเข้าใจยกมือ
หนูชอบกินกล้วย หนูชอบกินเหมือนกันค่ะ หนูก็ชอบกินกล้วย หนูก็ชอบกินกล้วยหนูชอบกินกล้วย ฉันเป็นลิง
ค่ะก็ เป็นคลิปที่คุณครูอำพันธ์อัดให้กับ เอฟ ซี ได้ดูวางอยู่กับที่ก่อนลูกเดี๋ยวคุณครูเก็บให้เอาวางก่อนลูกวางก่อนครับ เดี๋ยวคุณครูจะนำถังขยะมาเก็บให้นักเรียนวางเปลือกไว้ที่บนโต๊ะก่อน แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนกินกล้วยนะกล้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วกล้วยก็ มีอยู่ในท้องถิ่นซึ่งกล้วย ครูคำพันธ์นำมาจาก ชัยภูมิบ้านครูคำพันธ์ก็จะทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะก็เราก็จะมีกล้วยไว้รับประทานเองถ้ามีเยอะๆเราก็จำหน่ายแต่อันนี้คุณครูคุณป้าดอกล่ามพี่สาวคุณครูนะคะครูวิโรจน์หลานเขย ฝากมาให้กับนักเรียน ด้วยละและห่วงใย นักเรียนทุกคนนักเรียนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่าโอเคผู้ใหญ่ใจดีได้รับทราบแล้วตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้